อืมอ่าให้แนะนำตัวก่อน
เดี๋ยวบอก
ค่ะชื่อแพรค่ะ อยู่ CommDe ปีหนึ่ง
ก็ชื่อบิ๊กครับอยู่ CommDe ปีหนึ่ง
อุ้ยหน้าหมา
ชื่อพาพลอยอยู่
ค่ะ
CommDe ปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ CommDe คืออะไรก่อนอ่าน้องบิ๊ก
ก็ CommDe ก็เป็นหลักสูตร Communication Design ที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์หลักสูตรนานาชาติ ก็จะสอนพวก อ่ากราฟิก แต่ปีหนึ่งนี้จะเน้นงาน handmade งานกระบวนการคิดอ่า process ประมาณนี้ครับ
อืมตอนเตรียมตัวเตรียมตัวยังไงบ้างคะน้อง
ก็
ก็ก็เรียนวาดรูปอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เก็บผลงานทุกผลงานที่ทำมา นั่งวาดเล่นอะไรเขี่ยๆก็เก็บให้หมดเลยค่ะ
อืมแสดงว่าต้องเก็บทุกอย่าง
งาน เก็บทุกอย่างทุกอย่างเลย
ต้องทำสมุดสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้ามีงานเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำ port นี่ก็ถ่ายรูปอะไรใส่สักสามสี่ห้าหน้า
อื
เลยค่ะ
มอ่าของน้องบิ๊กน้องบิ๊กเตรียมตัวไง
ผมก็ทำ sketchbook ทำเยอะๆเหมือนว่าเก็บเก็บไอเดียเยอะเก็บผลงานศิลปินที่เราชอบ
อืม
งานที่เราชอบ แล้วก็ลองทำงานเอาแบบโชว์โชว์งานที่โชว์ความเป็นตัวเองเยอะๆครับ
งานถ่ายแบบหรือว่า
งานถ่ายรูป
อ่าอันนี้โชว์ผลงาน
เออ
เอาโชว์แบบเปิดหน้าแบบพีคสุดชอบสุดๆอืมอันนี้ไอเดียของการทำ
นี่คือ port ส่งวันนี้
port นี้คืออะไร
ไอเดียคือมันมันมันเหมือน มันมีงานหนึ่งที่เขาเรียกว่า alternate book ก็คือการเอาหนังสือเก่าๆมาทำใหม่แล้วแบบเปลี่ยนฟอร์มใหม่ ก็เลย คือตอนนั้นคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบใส่แฟ้มแล้วก็ส่งงานอะไรอย่างงี้ส่ง port ก็เลยพยายามจะแตกต่างก็เลยเอานิตยสารมาทำใหม่แล้วก็แปะงานไปแล้วก็ตรง background ก็พยายามวาด compose ให้มันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนไปสัมภาษณ์อาจารย์เขาแบบว่าไงบ้างคะ
อาจารย์เขาก็ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ format นี้ทำไมถึงแบบถ้าเป็นหนังสือทำไมถึงต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องขนาดนี้ด้วย
ทำไมถึงต้องแบบประมาณนี้
ถามถามทุกเม็ดเลยค่ะ
ประมาณว่าทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาต้องการ point ของการที่ทำขึ้นมาว่าทำไปเพื่ออะไรไม่ใช่แบบ ก็อยากทำอะไรเงี้ยก็
คือแบบถามทุกหน้าเลยป่ะ
ก็ถามกันมาเขาจะถามว่าสมมติว่าไอ้อย่างหน้าเนี้ยแล้วไอ้หน้าเนี้ย compose ผมลืมลืมขีดแบบไอ้ตัวชื่ออันนี้ออกเขาเลยถามว่าทำไมถึงปล่อยตรงนี้ไว้
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญกับรูปนี้ยังไง
อืม
อืม
คือทุกอย่างต้องมีความหมายอ่ะ
อืม อย่างนี้คือถ้าแบบเราเตรียมแบบ port เจ๋งๆเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าได้มีโอกาสสูงกว่า
เขา สำคัญที่ port กับสัมภาษณ์
เขาสำคัญที่ port เขาดูที่ port สำคัญที่สุด
แล้วของน้องหนูทำ port ไงคะ
ที่จริงก็แค่เก็บผลงานที่โรงเรียนอะค่ะแค่นี้จริงๆคือเป็นคนที่เหมือนที่โรงเรียนเขาให้ทำ port เยอะอยู่แล้วก็แค่เก็บให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ส่งไปแค่นั้น
แล้วผลงานใน port นี่ต้องแบบเยอะขนาดไหน
คือเหมือนมันจะต้อง
ยี่สิบหน้าสามสิบหน้าอย่างน้อย
ก็อย่างเนาะเขาจะมี
เขาจะมีบอก limit
เขาจะมีเกณฑ์ limit ให้มันแล้วแต่แต่ละปีอะค่ะ
ว่าพยายามเอางานที่มันแตกต่างกัน พยายามโชว์งานว่าเราทำได้หลายอย่าง ว่าถ้าเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยมันทำหลายอย่างมาก ทำแบบ
เช่นเช่น
ตั้งแต่แบบทำ
ทำหน้ากาก
ทำหน้ากากจนทำเป็น
ทำหน้ากาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเรียน
abstract sculpture อะไรเงี้ย
ตอบโจทย์ที่เขาให้โจทย์มาแล้วก็หาเหตุผลประกอบโจทย์นั้น develop ไอเดียคือปีหนึ่งพื้นฐานจะเป็นการแบบฝึกคิดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อปีอื่นๆจะได้แบบจะได้คิดเป็นระบบมากขึ้นไม่แบบไม่ได้แบบข้ามไปข้ามมาอย่างที่เราว่า
แล้วเวลาเรียนนี่เรียนหนักขนาดไหน
ถ้าเทอมหนึ่งอาจจะนะเทอมหนึ่งนี่ทำงานแบบอาทิตย์ส่งเหมือนอาทิตย์ชนอาทิตย์แล้วว่า ส่งวันจันทร์ใช่
ทำทุกวันเลย
วัน
ทุกวัน
เทอมหนึ่งว่าหนักแล้วนี่เทอมสอง
เทอมสองมันแบบต้องใช้ทั้งกำลังกายทั้งกำลังสมอง
ไปเยอะ
สมอง
อืม
คิด
แล้วแล้วแบบในห้องหนึ่งนี่คือเรียนกันกี่คน
สี่
สี่สิบกว่าคนประมาณ
สี่สิบคนค่ะ
ปีละสี่สิบกว่าคน
อย่างน้อยสี่สิบ
คือคอม CommDe นี่
ซึ่งไม่ยากมาก
ไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งอะค่ะ
ใช่แต่ว่าต้องมีความคิด
ต้อง ต้องมีความคิด
ความคิดแล้วก็ คือ กล้าที่จะแตกต่างไปเลย
ใช่
ไว้เพื่อคุณแทนไทยมาเลยค่ะ
<laughs> อย่างมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแบบชื่อแทนไทย
อันนี้พี่แบบว่าลงเองลิง
อะไร ก็คือสัมตอนสัมภาษณ์
อันนี้แบบประวัติศาสตร์
สัมภาษณ์ก็คือก่อนก่อนสัมภาษณ์นี่เขาจะให้สอบ เหมือนสอบออกแบบอะครับ
ค่ะ
มีโจทย์ให้เกี่ยวกับถ้ามีให้ออกแบบอิฐเอาอิฐไปทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็
เขาก็
เอาใบนั้นเข้าห้องสอบค่ะ
ใช่ใช่
เข้าห้องสัมภาษณ์ค่ะ
แล้วเขาเขาก็เอาออกอารมณ์ประมาณว่าเอาอิฐไปออกกำลังกายแล้วก็ไปฆ่าหมาอะไรเงี้ย
หยิบอิฐหน้าคณะไม่รู้จะเอาอะไรหยิบอิฐหน้าคณะไป
แล้วตอน ตอนสัมภาษณ์เขาก็เอาอิฐเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปวิดพื้นให้อาจารย์ดู
วิดพื้น
อาจารย์บอกชอบมาก
แต่ชอบบอกมึงแปลกดี
โอ้
จริงว่าเนี่ย
พีพีมาก
จริงค่ะติดเลย
นี่เลย
อ๋อก็ติดได้
ก็ก็ติดมา
เออเจ๋งเว้ย
ไม่รู้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ต้องแปลกค่ะ
ในแต่ละปีเด็กที่ส่ง port บางบางคนเขาอะส่ง inda ด้วย
ค่ะ
ก็แบบส่ง
inda นี่คือสถาปัตย์อินเตอร์
ใช่แบบบางคนก็ส่งแบบตีบมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพวกแบบตีบมาที่ CommDe นะอาจารย์เขาก็จะตัดทิ้งเลยเพราะว่าเหมือนแบบ
อ๋อไม่เอาเลยเหรอ
ไม่ตั้งใจมาเข้า CommDe
อยากให้แบบว่าแนะนำแต่ละตัวการเตรียมตัวของแต่ละแบบ
แต่วิชา
แต่ละวิชาเรียนอะไรบ้างเรียนที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยควรจะทำยังไง
ซี ยู แอดเอาตัวแรกคณิตศาสตร์
ค่ะ
ก็ความรู้มันจะเหมือนประมาณอ่ามปลายช่วงมสี่มห้าคือจะไม่ไม่ยากขนาดที่แบบทำไม่ได้เลยถ้าแต่ถ้าลองไปอ่านดูทบทวนก็จะไม่ยากมาก
อืม แล้วอย่างน้องหนูอ่ะ
คือหนูสอบ ซี ยู แอดแล้วมันรู้สึกว่ามันมันยากอะคือไม่เป็นคนไม่เก่งเลขก็เลยจะแบบไปไปไปสอบ
ค่ะ
แซท ดีกว่าเพราะว่า แซท มันจะเลขมันจะอ่อนกว่า
อืม อืม
ก็แนะนำถ้าใครที่แบบไม่เก่งเลขก็ไป
อันนี้คือจบอินเตอร์อันนี้จบต่างประเทศประเทศออสเตรเลียถ้าเป็นสายนี้ก็จะไปสอบแซดง่ายกว่า
แซทดีกว่า ค่ะ เอส
แซด ง่ายกว่าต้องแซด
ไม่รู้แต่แบบแล้วแต่
สอบอะไรบ้างเนี่ย
สอบหมดอะสอบอย่างละเจ็ดรอบอะไรเงี้ย
จบไม่เจ็ดหรอก
อ๋อต้องสอบเจ็ดรอบเลยเหรอ
สอบสอบให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เก็บคะแนนไปเรื่อย
เอาให้มากที่สุด อืมแล้วอย่างตัวภาษาอังกฤษนี่คือสอบอะไรคะ
สอบสอบหมดทุกอันเลยค่ะแต่คือมันเอามามารวมกันได้เขาคือมีอะไรก็ส่งไปให้หมดเลยค่ะส่งสอบกี่รอบก็ส่งไปให้หมดเดี๋ยวเขาก็ดูเอง
หวานเลย อ๋อเขาจะไปเลือกตัวที่ดีที่สุดเอง
ๆเพราะว่าที่สำคัญคือพอร์ต
อืม
พยายามแบบทำคะแนนให้ถึง
อ๋อแล้วสัมภาษณ์สัมภาษณ์คือต้องตอบเขาทุกครั้งต้องมั่นใจ
ใช่
ไม่ใช่แบบเขาถามมาแล้วเขาเจาะเราแล้วเราแบบเออ
ถามเป็นภาษาอังกฤษด้วยอย่างอะอย่างบิ๊กบิ๊กไม่ได้เรียนอินเตอร์มาอย่างเงี้ยเขาถามภาษาอังกฤษเงี้ยบิ๊กตอบได้
ได้เคย <laughs> เคยไปแลกเปลี่ยนนะครับก็เลยแบบ
อ่าอ่า
พอมีภาษาอังกฤษติดตัวบ้าง
เป็นภาษาอังกฤษแบบยากระดับไหน
มัน
ระดับก็มีครู
ประมาณมีทั้งครูที่เป็นต่างชาติแล้วก็ครูที่เป็นคนไทยที่แบบมีประสบการณ์
ไปจบ
ในห้องสอบจะมีครูต่างชาติหนึ่งและครูไทยหนึ่ง
ก็เป็นสองคนเอาคำถามที่ยากที่สุดที่แบบเคยเจออ่ะ
แล้วแบบ
โดนถามแบบสมมติเอางานไปชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งเขาก็ถามเราอธิบายเขาฟังเขาก็เจาะอีกในมุมมองหนึ่งที่เราแบบที่เราไม่ได้คิดไว้แต่ก็ต้องตอบเขาให้ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอบอีกเขาก็เจาะอีกเจาะจนแบบ why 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 ถามเรา why why เอาเขาถามว่าสมัครที่ไหนไปบ้างก็ตอบไปแล้วเขาถามว่าที่ไหนที่เลือกที่หนึ่งเราก็บอกว่าเออ CommDe เนี้ยเขาก็ถามว่าเราพูดอย่างนี้กับคณะอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม
เราก็บอกว่าเปล่า
อืม
เขาเขาจะพยายามมองอีกมุมหนึ่งที่เรามอง
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราคิดงานแล้วแบบเรามองมุมเนี้ยเขาจะมองอีกมุมหนึ่งเหมือนตรงข้ามกันซึ่งในมุมเขาก็
ค่ะ
make sense มันมีเหตุผลเหมือนกันเหมือนเราต้องพยายามไปแย้งเขาให้ได้ว่ากลับมาไอเดียเรา
อืมแล้วแบบมีคนสงสัยว่าถ้าเรียน CommDe ไปแล้วเนี่ยจบจบแล้วทำอะไรได้บ้าง
ทำได้หลายอย่างเลย
กว้างมากมันเหมือนกว้างก็อย่างง่ายๆก็คิดไม่ออกก็เป็น
Product Design
เป็น illustrator ก่อน
เป็นกราฟิก
อืม
graphic designer
graphic design ทำงานดีไซน์ทำงาน
เกี่ยวกับ
advertise ก็ได้
media อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ผมว่าน่าจะปีสองเราเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบอะไรเราจะได้ทำอย่างที่สิ่งที่เราอยากทำแล้วก็
หลักคือการ
ปีสามปีสี่ก็จะไปทาง
ตอบโจทย์ลูกค้าให้
เพราะมันเป็น
ให้มันแปลกใหม่
เพราะมันเหมือนกับมันเป็น communication design อะเขาจะสอนให้เราแบบสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไร
ขายงานได้
ขายงานได้
แล้วบอกที่อาจารย์ให้ทำเพจนี่คือเป็นไงคะทุกคนจะต้องมีเพจของตัวเอง
ค่ะ
ก็
แล้วก็อัพผลงานที่เราทำในแต่ละ วิชาลงไป แล้วก็ให้คนมากดไลค์
อะไร ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นการโชว์ process ได้ว่า ก่อนที่เราจะได้งานเป็น final แล้วอะเราทำยังไงบ้าง
ก็คือทุกกระบวนการตั้งแต่สเก็ตหนึ่ง sketch develop ไปเรื่อยๆอย่างนี้ แล้วคะแนนออกในเพจ
คะแนนก็คือตอนอย่างปลายปีปลายปีการศึกษาเนี่ยเขาจะ ให้ทำ port อีกรอบหนึ่งก็คืองานทุกอย่างที่เราเก็บไว้ที่เราโพสต์ไว้ในเพจอะเขาจะให้มามารวมแล้วทำเป็น port เราส่งไปให้เขาดู
อีกรอบ
ก็เขาก็จะตรวจอีกทีว่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกรดที่ว่า ที่สำคัญเหมือนกันเขาอาจจะเอฟเฟกกับเกรดทั้งทั้งปี
ถ้าแบบคนวาดรูปไม่เก่งอย่างเงี้ยเรียนได้ไหม
เรียนได้
ได้แน่นอน
ได้
แน่นอน
พวก collage พวกถ่ายรูปอะไรเงี้ยใส่
แน่นอน คือเราอาจจะวาดไม่ได้แต่เราแบบทำ collage ได้
มีไอเดีย
เราเรามีไอเดีย
ทำ ไอเดีย
อืม
ใช่
ได้แบบ
คือสำคัญที่สุดคือไอเดียจริง
เราต้องหาวิธีโชว์ไอเดียของเราในทางที่เราถนัดให้ได้
แล้วอย่างตอนเราอย่างเงี้ยเราแบบหาไอเดียยังไงเวลาทำงาน มีอะไรแนะนำ
ดูเยอะๆค่ะไปเยอะ
ทำ research อะไรอย่างเงี้ย
ๆพวก ไปแบบแกลเลอรี่อะไรพวกนี้เยอะ
อืม
ดูนะ ถ้าดู
ก็ต้องดูงานเยอะ
ๆใช่
ยิ่งยิ่งแบบวาดไม่เก่งก็ลองแบบหาทางอื่น การใช้แบบอย่างอื่น
ๆอืมเช่นเช่น
ดูเยอะๆ เช่น มีเพื่อนผมอ่า ยื่นแต่แบบ photo ก็ติดนะ แต่แบบถ่ายรูปแบบจริงจังนะ
ต้องโดดเด่น
สักทางหนึ่ง
คือก็
เอ่อชอบวิชาอะไรมากที่สุดตอนเรียนมา ที่หนูชอบอะไร
ๆชอบ ชอบ illust ค่ะ
เขาให้เรียนอะไรบ้างคะ
เขาให้ทำตอนนี้ที่เรียนอยู่เขาให้ทำเป็น wall chart แบบ เป็น ให้ข้อมูลอะไรสักอย่างแล้วก็วาดเป็นไอเดียของเราสไตล์ของเรา
อืม
มีก็ให้ข้อมูลอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบโปสเตอร์ที่เขาติดตามผนังห้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะของบิ๊กชอบ
Illust เหมือนกัน แล้วสนุก มันเหมือนว่า เราอยากทำอะไรก็ได้แล้วก็อาจารย์ก็จะ develop ไอเดียเราต่อ
อืม
ก็จะเราจะได้ทำในสิ่งที่เราอยาก
อืม
ชอบ Design Tool ค่ะ เหมือนเขาจะให้ เราคิด process thinking ก็เป็นโดยส่วนตัวเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่ง ก็จะ ชอบคิดมากกว่า
อืม
เหมือนวิชานี้มันจะโชว์ให้เห็น มันจะโชว์อาจารย์ได้ว่าเราคิดยังไงอะไรยังไง แล้วก็มาเป็นแบบ final product
แล้วนี้เวลาเรียนออกแบบอย่างเงี้ยการ present งานนี่ยากไหม เราทำงานเสร็จแล้ว present ให้อาจารย์เขาดู
ก็ต้องกล้า
ก็ต้องต่อสู้กับอาจารย์เหมือนกัน
ใช่เพราะอาจารย์เขาก็จะถาม
มันจะยากมันเหมือนว่าอย่างถ้าตรวจแบบอย่างเงี้ยถ้าเราแบบไม่มั่นใจในแบบเรานี่จะโดนเปลี่ยนจนจนไม่เหลือแบบเดิมเลย
จะไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเองต้องต้องต้อง
เราต้องมั่น มั่นใจ
มั่นใจ
แบบจะสู้แบบเถียงให้ได้
หรือไม่ก็แบบใช้วิธีนี้คือ เอาตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะฟังอาจารย์บ้างนิดหน่อยเอางานที่ตัวเองมีความสุขดีกว่า
อืมอันนี้ออกแนวดื้อ
ดื้อเยอะเลย
เออ
นิดๆแล้วแล้วเกรดนี่เป็นไงคะกระทบไหมคะ
เกรดก็แบบจะดื้อ
เกดก็จะดื้อ
เกรดก็จะดื้อตามแต่เรามีความสุข
อาจารย์ก็จะดื้อตามไม่ใช่ความสุข
ใช่
จานเขาก็ตามใจเขา
แต่อาจารย์เขาก็พูดเลยนะคะว่าเหมือน เออคณะเนี้ยเกรดไม่สำคัญสำคัญที่แบบผลงานเรามากกว่า
พอใจกับผลงานเราไหม
อื ม
ก็
แต่เรื่องอนาคตว่าอีกที
คือเขาพยายามให้เราแบบได้ได้เรียนรู้ว่าว่า
ออกแนวปรง อ่า
เราเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยว่ามันมีวิธีไหนบ้างสำหรับการทำงาน
อืม
อืม
ผ่านมาแบบเทอมหนึ่งนี่คือคิดว่าแบบเราแบบโตขึ้นแบบออกแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เปลี่ยนไปไหม
กระบวนการคิดเปลี่ยนมากขึ้นเหมือนว่าเราคิดเป็นระบบ ถ้าเราอยากทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย การทำงานของมันระบบการคิดการหางานการหาไอเดียเนี่ย มันดูมีมีทางมากขึ้น จากก่อนที่แบบอยากทำอะไรก็ คิดคิดขึ้นมาเอง
อืม
จากเปลี่ยนเป็นเริ่มหา research เริ่ม
อืม
ดูงานเยอะๆแล้วก็ค่อยมาทำงานที
ก็คือได้กระบวนการมากขึ้น
ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยทุกอย่างที่มองคือแบบคิดไอ้นี่มันไม่สวยเลยไอ้นี่แบบไอ้นี่สวยมองอะไรไปหมดคิด
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะกลายเป็นคนโรคจิต
ตลอดเวลาเป็นคนโรคจิตนิดๆอย่างไรเนี่ย
แบบ
เพราะเราอดนอน
<laughs> บอกมันทำอะไรวะเนี่ย
อืม
จะดูงานทุกอย่าง
จะดูที่แบบกระบวนการของเขา
ใช่
ว่า สมมติว่าถ้าถ้าดูงานหนึ่งก็จะไม่ดูแค่งานแล้วจะเริ่มแบบเขาคิดยังไงเขา ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้
อ่ะได้เลย
อ่ะจัดมานี่เป็นพี่เอิร์ธนะครับ ก็มาถามน้องๆน้องๆ CommDe กัน อ่ะก็เป็นไงบ้างนะเข้าไปแรกๆรับน้องพี่ๆอืม
กับน้อง ค่อนข้างเข้มข้น
สนุกค่ะ
ดูเดือด
เขาแบบว่าเป็นไงบ้าง
เข้มข้นยังไงเข้มข้นแบบว่า
อันนี้บอกไม่ได้อะมันเป็นความลับ
อ๋อให้เด็กพี่รู้แหละ พี่เคยเป็นเพื่อนกับนายกรุ่นนั้นหน่อย
ก็ รับน้องสำหรับ CommDe ผมว่าควรจะไปรับน้องเพราะว่า
อืม มันมีเหตุผลตรรกะอะไรพวกนี้
การ เพราะว่าการเรียนของเราจะอยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตึกรวมกับสถาปัตย์อื่นๆเขา
อืม
ก็ควรแบบไป make friend ไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยไปรู้จักเพื่อน
แล้วมันมีข้อดีในการเอามาช่วยทำงานเราได้
รับน้อง ก็การทุ่มเทเหมือนว่าเต็มที่คำว่าเต็มที่นี่คือแบบ
เป็นที่ เป็น
มันจะช่วยเรามากว่าเราเต็มที่แค่ไหนแล้วกับงานที่เราทำอยู่เนี่ย
เป็นเหมือน
คือมันก็มีเหตุผลใช่ไหมว่ามันควรจะทำรับน้องอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ก็น่าจะนะ
แต่ก็ได้พี่ได้พี่ได้น้อง
พี่ผมไม่เกี่ยว
แล้วในการทำงานออกแบบนี่เราแบบต้องมีปรึกษารุ่นพี่ป่ะ
มีก็มีบ้าง
มีบ้างแบบบางงานที่เขาเคยทำมาก่อนแล้วก็ไปขอคำปรึกษาเขาก็ คิดแบบ
ไปขอเลยไปลอก
เขาไม่ให้ลองเลย
อ๋อไม่ให้ลอกอยู่ดี
ใช่
แต่ว่าแต่ปีแต่ละปีก็ทำงานต่างกันไปเรื่อยๆอืม
เปลี่ยนไป
อ๋อแล้วงี้ถ้าเราอยู่นี่แค่ปีหนึ่งยังออกแบบขนาดนี้แล้ว อีกสามปีที่เหลือนี่มัน จะขนาดไหน
ก็
เขาก็ไม่ค่อยได้นอนอยู่
เขาก็ไม่นอน
แต่ก็ใช้ชีวิตหนักเหมือนกันค่ะ
เป็นปกติ
เที่ยวหนักทำงานหนัก
อืม แต่คือยังไม่มีรุ่นไหนจบใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ยังครับยังแบบปีสอง
ก็เลยไม่รู้ว่า thesis เป็นยังไง
ยังไม่รู้
ไม่มีไม่มี thesis เป็นทำ port
อ๋อเป็นโปรเจกต์ออกมา
เนาะบางทีไม่มี
เหรอ
thesis
ไม่รู้
โทษทีโทษทีคำถามยาก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เขาเขียนหลักสูตรถึงปีสามอยู่เดี๋ยวปีสี่มาโชว์อีกทีหรือเปล่า
ไปหน่อยโทษที อ๋อ ไม่อยากรู้ว่าเออทำเป็นโปรเจกต์ออกมานำเสนอจริงๆหรือว่า หรือว่าแค่ทำ port ไปยื่นใครหรือว่ามีฝึกงาน
ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่
อ๋อหรือว่ามีฝึกงานอะไรไหมฮะ
มีค่ะ
มีครับ
มีปีสี่
ก็คงมีปีสี่
ใช่ปะ
แต่จริงๆอย่างพี่ปีสองก็แบบเริ่มเริ่มทำงานนอกแล้วแบบ ทำกับที่นู่นที่นี่
อ
อื
มื
ม
นึงเขาแบบเหมือนแบบ ยิงกันแล้วมันเฉียวมาโดนของดี
เชื่อมาโดนตึกแบบกระจกไอดีแล้วแบบเป็นเป็น
แตก
อืม
แตกเป็นลายแล้วคนคิดว่าเป็นงานอาร์ตสักอย่างแบบโอ้
เรามั่ว
จริงๆแล้วโดนยิง จริงๆก็โดนยิง
ไม่เราก็มีคนตายเสร็จแล้วก็คิดว่าเป็นแบบ installation
เออชัวร์เลย
แปะกระดาษขาวไว้อธิบายงาน
อืมอ่าฝากถึงน้องๆที่อยากเข้า CommDe อ่าแต่ละคนฝาก
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ
ก็ ขอให้ ตั้งใจทำ port แล้วก็ให้สนุกกับการทำ port เพราะว่า หลังจากนั้นมันก็จะไม่สนุกแล้ว
จะดีนะ
จะดีนะ
พูดมาทั้งหมดนี่แบบ
ก็ขอให้สนุก เออ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็ สู้ๆค่ะ
สู้ๆเอาพี่เอิร์ธฝาก
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายแบบน้องๆลองสรุปคำว่า CommDe สั้นๆเอาให้แบบ เด็กก็เข้าใจอย่างนี้ว่าตกลงมันแปลว่าอะไร
สามคำ
คืออะไร
สามคำ
คำสั้นๆอ่ะ
อ่ะสามคำมา
เฮ้ย
อ่ะพี่
คิดไม่ออก
โอ้ CommDe จริงๆ
เอ้ยไม่ต้องสามคำก็ได้หนึ่งคำก็ได้
เจอที่สามคำ
หนึ่งคำ
คือแบบไอ้สามคำอะ
หนึ่งคำก็ได้เอาแบบเอาแบบสั้นๆเอาแล้วฟังแล้วอ๋อมันคืออันนี้
อธิบายไม่ถูกเลย
อืม
ก็
อืม
แถวเนี้ยมันเถื่อนค่ะ
ไม่แน่จริงไม่ได้
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็
นี่จริงๆปะเนี่ย
เออจริงแบบ
แต่
งาน ก็ มันเคย <coughs> เคยเห็นคำหนึ่งที่เขียนในบน บนโปสเตอร์ของ CommDe แล้วเขาบอกว่า มันเป็นที่ที่สำหรับ ความฝันของคุณจะเติบโตได้ ก็
อืม
คุณมาถ้าคุณมาแล้วมาด้วยความฝันนะอยากทำอะไรก็ทำอยากเป็นอะไรก็เป็น
อืม
ไม่ต้องกลัว CommDe เหมือนเปิดรับทุกอย่าง
อืม นั่นแหละครับความฝัน
ไปดูหลอน
หล่อไปเลย